สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี พี Style
เย้
เกตเอง
พายุค่ะ
นนท์จ้า
ปีใหม่ครับ
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมคำต้องเชื่อมค่ะทุกคน กติกาก็จะมีดังนี้เลยนะ
กติกาเกมคำต้องเชื่อม วิธีเล่น ผู้เล่นคนแรกพูดคำขึ้นต้นหนึ่งคำ เช่น โรงเรียน ผู้เล่นถัดไปต้องพูดคำที่เชื่อมกับคำว่าโรงเรียน เช่น โรงเรียน นักเรียน เสื้อผ้า และเล่นต่อไปแบบนี้เรื่อยๆ และห้ามพูดซ้ำคำเดิม
เราก็จะเริ่มเกมกันเลยนะคะทุกคนตั้งแต่ปีใหม่เลย
ต้นไม้
นนท์
อืมไบโอม
สีเขียว
มา อะไรวะ
กินได้
อาคาร
อังคารเหรอ อังคารหรืออาคาร
อาคาร อาคาร
ที่จอดรถ
คอนกรีต
เล่นเกมเขาต้องเชื่อม
เคมี
โครงสร้าง
วิศวะ
หนุ่มตี
ลูกครึ่ง
ครึ่ง
ฝรั่งเศส
เยอรมัน
ประเทศ
ไทย
ได้
เราจะมา
ต้มยำกุ้ง
ยำกุ้ง
องค์บาก
วัด
จีวร
พระ
ซ้ำ ตุยเย่หนึ่งเอาเราก็จะมาเริ่มที่ปีใหม่เหมือนเดิม
ท้องฟ้า
ตานนท์
ไนโตรเจน
เชี่ย
มีมาเล่นไหมล่ะ
แล้วเอาแล้ว
เชียเลย
ฟิสิกส์
ซ้ำ
เออว่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะทุกคน เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดอีกแล้ว ก็คือบีจำผิดค่ะทุกคน มันไม่ได้ซ้ำ แต่ว่าฉันเบลอร์ นั่นแหละ อืม แต่ไม่เป็นไร เล่นกันต่อค่ะ
เออว่ะ
อะไรวะ
ก็ฟิสิกส์ซ้ำไปแล้ว โอเคเริ่ม
ใครเอาฟิสิกส์อะ
มันมีคนพูดตอนฟิสิกส์แต่กูจำไม่ได้ว่าใครพูด
ฟิสิกส์คนพูดอะไรมีแต่พูดเคมี
มีสองคนเนี้ย
ไม่ไม่ได้พูดฟิสิกส์อะ
เคมีไม่ใช่หรอ
หรอ
เออ
ไอบี
เขาพูดเคมีกันครับ
เอาเหรอ
เออฉันก็งงไงว่าแบบตอนไหนวะ
ไม่มันมี มันมีจริงๆ คิดว่ามันมี แต่ช่างมันไม่เป็นไร
เคมีฟิสิกส์
นั่นนั่นนั่นเอาแล้ว อีเจ้าของช่องหน้าแตกค่ะทุกคน วายวายเออ นั่นแหละหน้าแตกเลย ก็คือจำผิดแต่ก็ไม่ยอมรับผิด โอ้ยจะบ้า
คิดไปเองครับ
โอเคไม่เป็นไร
ได้ได้
ฟิสิกส์ได้ไหม วิทยาศาสตร์
สำรวจ
คณิตศาสตร์
ศาสตร์
แก้ว
วัด
ก็วิทยาศาสตร์หลอดทดลอง
เอ อ
ตายนะ
ตาย ตานนท์
แมคโคร
โลตัส
เอาแล้ว
พนักงาน
พาร์ทไทม์
เชลฟ์ของ
เสื้อผ้า
อีกนี้จะเติมแหละ
การแต่งหน้า
ธีม
โดเรมอน
โนบิตะ
ชิซุกะ
เหลือคนนึงอ่ะ
การ์ตูน
ซึเนโอะ
แอนิเมชัน
นารูโตะ
ไจแอน
กูว่าแล้วต้องโผล่มา
บัตรละเอีย
นะ
บัตรละเอีย
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จักเหรอ
เออ คืออะไรวะ
อันนี้อะไรนะ
ไจแอน
ใจแอน
เฮ้ บัตรละเอีย
บัตรเยีย
คืออะไรอ่ะ
เซอร์เซอร์เซอร์นี่
เอ่อทันจิอะ
เซอร์ได้เซอร์ได้
กูกูกูเอาไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรตัวทาทาจิ
ฮะ
อ่ะอุ้ยยิ่งกูงงกว่ากูอีก
งงกว่าเดิม
ของมึงเป็นตัวการ์ตูนอนิเมะไหม
ใช่
กูก็อนิเมะ
อ่า
เออก็เท่ากับเชื่อม
โอเค นนท์
ชิซึกะ
ชิซุกะซ้
อ่ะ
ซ้
เออเราสองคนแล้วมึงเริ่ม
ให้พูดชิซึกะ
ำอืม
หน่อย
เคป๊อป
อีสาน
ฮะ
ำเคป๊อปไปอีสาน
อีสานเกี่ยวอะไรกับเคป๊อปวะ
เออเกี่ยวอะไรเอาเนื้อเพลงเหรอ
ชาเลชาเลนไหมล่ะ
ไม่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 ฉันจะไม่ใช้เรื่องกับเธอ
เถียงกันยันค่ำ
เถียงแต่เห็นข่าวนั้น
การเต้น ออกแล้วปะ
ยังไง
โอเค
อีสานการเต้น
อะไรจ้า
เอ่อ ไอ้นั่นอะชื่ออะไรวะ
อะไรอ่ะ
ลิซ่า
วี
ฮะ
วีจังกุก
วีจังกุ๊ก
ไอ้เหี้ยมาหมดเลยสัส
ไม่บีที เอส
ชิบหายละ
วี
กูรู้เยอะอะบอกเลยอันเนี้ย
ใครวะมิลลี่
ฮะใครอะ
มิลลิ
มึงมิลลี่มิลลี่มิน
เปรี้ยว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 
วิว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 
จบ
งงตั้งแต่ไอ้เหี้ยนั่นละ
ต้องอ่านรอบนี้ออก เรามาเริ่มเกมที่สองครับทุกคนวันนี้รอบนี้ฉันชนะฉันก็จะขอเริ่มก่อนนะคะ
ถูก
คำเมื่อกี้คือล้างมันหมดแล้วนะ
อ่า
เราจะมาเริ่มใหม่แล้วอ่ะ
ใช่อะไรล้างอ่ะ
สมอง
แต่ว่าไม่ขึ้นของแท้
เสาไฟ
เออ
เสาไฟ
เสาไฟ
อืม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 
สูง
ไอ้เหี้ย
สมส่วน
สมาร์ท
ฮะ
สมาร์ท
สมาร์ท
ไอ้เหี้ยพูดได้ไหมวะ
เอาดิ
หุ่นลีน
ผู้หญิง
อย่าไอ้สัส
อืม การแต่งตัว
รู้นะ
Taylor Swift
ฮะ
ผู้หญิง
สวี
และการแต่งตัวเหมือนกัน
เทเลสวิต
ไม่รู้จักอ่ะ
บรูโนมา
มิสเตอร์ไอริส
ฮะ
มิสเตอร์ไอริส
แป๊บนึงกูนึกก่อน
อันนี้อะไรนะ
ศิลปิน
Taylor Swift
อุ้ยลืมตอบแกน
พวกศิลปิน
อันนี้
เด
อะ
คือศิลปิน
ศิลปิน
อันนี้คือ
ศิลปิน
ก็ศิลปินหมดเลย
ศิลปิน
ก็อย่างอื่นจะ
อะไรคุณเนี่ย
ช่วยตัวเองก่อน
เดานะ ไปมั่วๆเลย เคป๊อป
อ่า
ศิลปินก็น่าจะได้แหละ
จากป๊อปกลายเป็นเคป๊อป
เออ
จากแนวเพลงป๊อปกลายเป็นเคป๊อป
จากป๊อปเป็นเคป๊อป
ไม่รู้ก็ตอบว่าใครจะ challenge
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ไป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 
ได้ได้ได้
เอาดิเกสแต่เกส
อืมเอาใครด
คำเมื่อกี้หายไปแล้วนะเกดคำเมื่อกี้ด้วยเมื่อกี้
ี เออ
คำเชื่อมตามใจฉันเวอร์
อืม
กูคิดก่อน จะเอาใครดีอะ
จับเวลานะ
J-Hope บี ที เอส
จะมาต้องมาเรื่องนี้ด้วยวะ
จองเจโฮ
เบื่อนะ
กูบอกเลยกูมี
เชื่อกูที
เฮีย
เยอะ
กูไม่ใช่ติ่งไก่ไง
ออกให้กูเถอะกูขอร้อง
กูรู้เยอะ
Nobody nobody but you
เริ่มเริ่มแหละ
เริ่มแล้ว
เริ่มเริ่มจะวงอะไรอย่างเงี้ย
เอาน้อย
ติ๊กตอก
บางทัน
อุ้ย
ขอชื่อเต็มแล้วกัน
คอติส
กดบังทันโซยอนไป เอาอะไรนะ
ขอติอ๋ออยู่ค่ายลูกเดียวกัน
เอา
อ๋อ
ขอแหวก
ไม่รู้จักเลย
ค่ายเดียวกัน
Baby Monster
อ่ะ
เข้าค่ายแล้วเข้าค่ายแล้ว
เสื้อผ้า
ฮะ
เสื้อผ้า
เบบี้มอนสเตอร์เป็นเสื้อผ้าได้ไงวะ
Baby Monster เป็นเสื้อผ้า
เอ้า challenge ได้เพราะกูก็
อาจจะยังนะอาจจะยัง
ไม่อยากชา
เอ้ย
เบบี้มอนสเตอร์เป็นเสื้อผ้า
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ยังงงยังงง challenge ได้นะ
ชาไหมชาไหม
เก็บเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
No
อ๋อคือแบบคนใส่อย่างงี้เหรอ
รู้ทัน
รอบต่อไปเธอไม่รอด
เอ้าทำไมกูจะไม่รู้อ่
อันนี้
แน่
อา
ะ
ตามมึง
ไปตาคุณ
ไอ้ลูกระบาด
เสื้อผ้า กูเครื่องประดับ ไป
ชัวลอฟสกี้
โห
เวอร์ซาเช่
เริ่มแหละ
ยอ
ลิป
อะไร
เฮียรีบอะไรอ่ะ
ลิปไงก็ลิปสติก
ได
เออลิปส้ติก
ได
ช้ามากเลย
้ ได้ ได้คิดก่อนเอาอะไรที่มันยากๆก่อน
Nobody nobody but you
ยิบแสง
โอ้ย
ฮะ
หยิบแสง
แบรนด์
อะไรนะเมื่อเมื่อกี้ว่าคำอะไร
แบรนด์ไง
แบนลิฟใช่ไหม
แบรนด์ลิปสติกไง
เมื่อกี้มึงพูดคำว่าอะไร
ยิบแสง
ลิปแซง
ยิบ
ยิบแซง
อันนี้ถามถามไปทำไม
เออวาย เอสแอล ก็ได้
ไม่
เออ
ยังไม่ถึงตาแก
ไม่ไม่กูได้ยินว่าลิปกูก็เลยบอกเอ้ามันซ้ำอ่าเข้าใจผิดเข้าใจ
ตาย
ฉันว่าเขาหูเพี้ยนนะ
ผิด
นึกนึกนึกว่า
เออกูใส่หูฟังไว้ทำไมเนี่ย
เฮ้ยเออคิดเขา
โอเคต่อไป
เอช
ออกแล้ว
แอนด์ เอ็ม
ฮะ
เอช แอนด์ เอ็ม
เอช แอนด์เอ็ม
โอ้มึงก็เอาสำเนียงเตือนไปว่า
แอร์เมส
เอออ่ะต่อที่พายุ
ออกจากแบรนด์นะขอร้อง
เออ
นึกไม่ออก
ก็เรียนแบบอินฟู
กูพยายามออกแล้วเว้ยพวกมึงก็
แฟชั่น
เออ
ออกให้แล้ว
กาง
ออกให้แล้ว
กางเกง
สไตลิสต์
กางเกง ฮะ
สไตลิสต์
เฮ้ยไม่กังวลมาที่เดิมอีก
ฮะ สไตลิสต์ล่ะ
ฉันท้อ
ฉันท้อมากเลย แล้วแม่ไปทำอะไรให้
อ่าฮะ
ลูกค้า
ฮะ
ลูกค้า
ลูกค้า
ไม่ขาย
แม่ค่ะว่าและลูกค้าแม่ลูกค้าแม่ขาย
ฮะ เมียขาย
แม่
แม่
แม่ขาย
แม่มึงจะขายอะไรอ่ะ
ได้ยังนับหนึ่งสองสาม product
อ่ะแล้วเธอ product คือสินค้า
เออ ช้า อืมสินค้าอะไรดี
เหี้ยมันกลับมาวนแบรนด์อีกแล้ว
รองเท้าแล้วกันรองเท้ารองเท้า
กีโต้
มึงมาวนแบรนด์อีกแล้วอะ
โต นนนนน
อีโต้
อืมฉันตอบไปแล้ว
เขียง
ฮะ
แต่มันอีโต้
เฮ้ยแล้วมันวนมาได้ไง
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อีโต้
เอาอีโต้ไง
อีโต
อีโต้กีโต้กีโต้ที่เป็น
อีโต้กับอีโต้
อ๋อ
ชื่อแบรนด์
กีโต้เหรอ ไนกี้
เอากีโต้
อาดิดาส
โอ้
ชื่อแบรนด์แบรนด์อะไรก็ได้
ยังไม่มียังไม่มียังไม่มี
อะไร
ไม่พูดใช่ไหม
ยังไม่มีใครพูดอาดิดาส
อะไรเธอเป็นอะไรกับฉัน
อ้าวอ๋อ
ตอนนี้เจ้าของช่องอ๋องนะครับ
แบรนด์รองเท้า
เออเจ้าของช่องเริ่มออกแล้วค่ะสองรอบแล้วอยู่กับฉัน
อ๋อเนี่ยฉันก็สมองแบบเบลอๆนิดหน่อย
เขินอะไร
อันนี้เป็นอาดิดาสใช่ไหมแวน แวน
เอาอะไรไปบ้างแล้วนะ
อย่าอย่าอย่า
อันนี้อันนี้อะไรอะ
ไม่บอกไม่บอกไม่ติไม่มีการบอกนะ
กูยังจำชื่อไม่ได้เลย
Converse
อาวีอาวี ตอบไปรอบ
บิลลี่ไอลิช เป็นอันนี้อ่ะมีรุ่น limited ของบิลลี่ เป็นพรีเซนเตอร์
อันนี้เป็นรุ่นเหรออ๋อเป็นรุ่น
มีรองเท้าเป็นรุ่น
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
อ๋อเป็นเป็นแบรนด์โดยเฉพาะอย่างเงี้ย
ตาฉันแล้วเนี่ย
ตาใครแล้ววะ
collab
ตาใครอะ
ตาใครอะ
collab กับรองเท้าอะไร
ตานนท์
ใช่ collab กับรองเท้าเออปีที่แล้วเลยจำไม่ได้เหมือนกัน
รุ่นอะไร
โอ้ชิบหายแล้ว
ไนกี้หรืออะไรอะที่ collab ด้วย
Converse
ฉันมาอยู่กับอะไรเนี่ย
อ๋อ Converse
คอนเวิร์สเหรอ
ไอ้เหี้ยแล้ว
จบที่บิลลี่ไอลิช
แม่แฟนมาส่ง
อ๋อบิ บิลลี่ไอลิช
อิดอ่ะ
สากล
เนี่ยมันโนละสากลละ
สากล
เอาออกหน่อยเอาออกไปทางอื่นหน่อย
เออจริง
อืม
อายุ
ดนตรี
กอง
กีตาร์
เบส
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไฟฟ้าสถิต
เดี๋ยว
ไฟฟ้าสถิต เธอเอา
เสา
แค่เจ็ด
เสา
ไฟ
สีของอันนี้มันเป็น
เธอเอาเสาไฟ
เสาไฟ
เบส
ปัง
อ่ะอ่า
มาเราจะมาเริ่มคำใหม่คือรอบนี้เล่นนานนะตึงมากรอบนี้
ว้าว
yeah
เริ่มใหม่แล้วต้องล้างไหมหรือไม่
อืม
ไม่ล้างอันนี้คือยัง
ล้าง
ไม่ล้างไม่
อ่า
ไม่ล้าง
ล้างคุณ
เราต้องจาก
อ่
ยังไม่ตายหมด
คนตาย
าก็ยังไม่ตายหมดเริ่มที่พายุนะคะปิ้งปิ้ง
ไง อืมแบดมินตัน
จริง คำว่าอะไร
โลเอ่อเหล็ก
ฮะ
แบดมินตันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับเหล็กวะ
เหล็ก
ฮะเกี่ยวยังไง ไม่ช้าแล้วกัน
challenge ไหมล่ะ challenge เราไม่อธิบายเราจะอธิบายแค่ตอน challenge เท่านั้น
คืออะไรอะ
อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
อะไรนะเอาใหม่เอาใหม่พูดว่าอะไรอะเหล็ก
เหล็ก
เหล็ก ฉันรู้แล้วเธอจะมาถึงอะไร
แล้วพายุพูดว่าอะไร
แบดมินตัน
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 อ๋อ ไม้แบตแน่นอน
เห็นไหม
เอาอะไร
เหล็กเหรอ เอาอะไรที่เป็นเหล็กดีวะ
โหหันไปข้างนอกนี่เห็นหมดเลยนะ
เออเยอะมากคือแบบ
โอ้โอ้โอ้
ทั่วทั้งอาณาจักร
ทั่วทั้งอาณาจักร
บันได
อ่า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 โอเคโอเค
ไม้
อะไรไม้ไม้
ใครแซงมาวะ
อุ๊ยง่ายมากเลยพี่อ่ะพายุ
ชื่อปีใหม่อีกเลยเยี่ยม
อ่ะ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  อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยนึกติ๊กตอกติ๊กตอก
ห้า
ปูนซีเมนต์
สี่
เกี่ยวไงกับน้ำ
สอง
กิ่งสิ่งก่อสร้างกันไหม
ในสิ่งก่อสร้างโอเค
อ่า เอาสิอ่า
อะไรอะ
challenge ได้
อะไรนะคุณซีเมนต์ เหรอ
อืม
คน
ฮะ
ฮะ
คน
อ๋อ
คนคน
challenge ได้
คนแบบ
คนผลิตใช่ไหม
นะคะ
คนหรือว่าคนปูน
คน
คนไหน
มนุษย์ใช่ไหม
มนุษย์
ที่แปลว่ามนุษย์อ่ะ
มนุษย์อ่า
อ๋อ ต้องระบุให้ชัดเจนเพราะเดี๋ยว
อ๋ออ๋อคือได้สองความหมาย
ใช่ใช่คน
เออเรื่องที่
อ่า
กับมนุษย์ไง
ไอ้เหี้ย
จำเป็นคำพอเขียนได้อยู่
เธอ
ใช่มนุษย์เหรอ
คนไม่มนุษย์
อ้าว
สรุปมนุษย์หรือคนเอาดีอ่ะ
เราจะเอาคำว่าคนแต่ความหมายคือมนุษย์
โอเคโอเคโอเค
คำนามนะจ๊ะคำนาม
คน
เขาเขาเริ่มไปแล้วนะคะ
ต้องลุ้นมากเลย
เขาเริ่มไปแล้ว
แป๊บหนึ่ง
เออเออ
คนเหรอ คนเอาอะไรดีวะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ไอ้สัตว์กู
ชิว่าช้าก่อนเลย
คนก็
เออเป็นไรล่ะเธอ
ไอ้นอนรอนานแล้ว
ทำอาหาร ก็คนทำอาหาร
อ่ะโอเคได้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 
ก็เป็นประโยชน์
ถูกถูกถูก เอางี้ถ้าใครช้าเราจะ
แกงกะหรี่
ถ้าใครนับช้ารอบนี้ใครช้าคือเรานับหนึ่งถึงห้านะ
ยังไม่พูดโจทย์ไม่จบเลย
หนึ่งถึงห้าใครไม่ตอบจบ
โอเค โอเคเชฟ
เออ กันเปื้อน
ผ้ากันเปื้อนอะเหรอ
อ๋อผ้ากันเปื้อน
อ่ะพากันเปื้อนพูดไม่จบพูดไม่หมด
กูนิ่งเลย
ชู่
อะไรนะ
ทิชชู่ มีด้วยเหรอ
อย่าขอแรงเดี๋ยวมันไอ้นี่
ผ้ากันเปื้อนไง
อืม
ไม่ challenge
ขอเริ่ม
นับดิ
เลย
ทำไมไม่นับอ่ะ
มันนับเร็ว
ใคร เออมึงนับเลย
ใบไม้
กระดาษ
สมุด
ไอ้เหี้ยยังไม่ต่อได้อยู่แล้ว
เอ้าเยอะ
หนังสือ
โอ้ย
เรียน
กูต้องเหลี่ยมแล้ว
เฮ้ยอ่ะ
นักศึกษา
เป็นกรรมการให้ด้วยนะ อาจารย์
อ้าวแต่ชี้ที่ฉันอีกแล้วเป็นอะไรกับฉันทำไม
อาจารย์
เด็ก
เกือบแล้ว
ร้องไห้
อืมอนิเมะ เออ challenge
ใช่ไหมล่ะ
นารูโตะ
ได้นะ challenge ได้นะ
การ์ตูน
ไปยังไงการ์ตูน
อันนั้นรอบแรกอันนั้นรอบแรก
ฮะ
ยอม
เย้เราปึ้งปึ้งปึ้ง ตาใครรอบนี้เริ่มที่พายุ
กูท้าก่อนเลย อืมเอาอะไรที่มัน
เริ่มจากคุณสตรอง
ความไวเป็นของปีศาจ
อ่ะพูดแล้วนะ จักรวาล
โลก
มนุษย์
Earth
เอ้ยมันโลกไม่ใช่หรอ
เออ
มนุษย์กับโลกอวกาศ
ดาว
ดาวศุกร์
พุธดาวพุธ
ดาวดาวดาว
เออ
เออ
อันนี้อะไรนะ
ตายตายมัน
ใครตายกูเหรอ
ดาวไงกูดาว
ฉันฉัน
โอ๊ยกูรอดเหรอเนี่ย
ฉันตายฉันตาย
กูรอด
เอาให้เจ้าของช่องชนะเถอะ <laughs> กูเหนื่อย
ยัง เหลือกูกับมึง
ไม่เหนื่อยแล้วฟานไปคุยกับหิน
พี่ชายโทรศัพท์นี้
หูฟังหูฟัง
โอโซน
หูฟัง
เสียง
วิทยุ
ทีวี
ถ้ามีจอแบนไม่ใส่ก็จะต้อง
อ่า รีโมท
ปุ่มกด
พลาสติก
ขวดน้ำ
กูท้อ
ให้เจ้าของช่องชนะเถอะ
คนรับเวลาท้อกว่า
หมดแล้ว
ขวดน้ำอ่ะกูคิดไม่ออกอ่ะ
รีไซเคิลไง
เปรี้ยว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 
เออว่ะเอ้ยกูคิดไม่ได้ มันตันเลยอ่ะกูกำลังคิดอยู่ขวดน้ำ
ถ้าชอบก็เปิดไฟไว้ถ้าไม่ชอบก็ดับไฟ
เอเนจีมันหมดแล้ว
อันนี้ อันนี้น่าจะเบียวเกินไปอันนี้น่าจะเบียว
เดี๋ยว
เออมาแนวทางเบียวอะไรบ้างแบบ
เออ มาค่ะเราก็จบคลิปไปแล้วนะทุกคนก็ใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย <laughs> น็อกแล้วหนึ่ง
น็อกแล้ว
โอเค